คุณนั่นแหละ กดไลค์คลิปนี้ซะ ถ้าไม่กด ผมจะไม่ทำอะไร กดแล้วใช่ไหม ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย นี่คือบล็อกที่มีแต่คนลืมมันไป คือบล็อกคอนกรีต และที่มันเป็นบล็อกที่ทำไว้เพื่อใช้สร้างกำแพงสร้างบ้าน แต่สุดท้ายเขาก็ไปใช้บล็อกไม้ บล็อกคลอสกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมจะมาสร้างบ้านด้วยสิ่งนี้ เอาละ แล้วก็วางกระจก แล้วก็เหลือตกแต่งบ้าน เตียงตรงนี้ ตัวหนังสือ แล้วก็หา เดี๋ยวอยู่ตรงไหนนะ นี่ วางไว้ แล้วก็หาดอกไม้อันใดก็ได้ นี่ ไม่ได้แฮะ แล้วก็เอาขนแกะสีแดง ได้แล้ว ครับ กล่อง เตาเผา ทางเดินไม่ต้องตกแต่งอะไรมาก แล้วก็ตกแต่งด้วยพรม อย่างสวยงาม แล้วก็ใส่ประตูสุดแสนที่จะโมเดิร์นนะ โอ้ เสร็จแล้วบ้านของเราเนี่ย ก็ไม่ใช่บ้านที่แปลกประหลาดอะไรมาก <laughs> นี่ก็เป็นแค่เบื้องหลังเล็กๆ น้อยๆ ก็คือผมก็ใกล้จะปิดเทอมแล้ว ก็อีกแค่เดือนเดียวเท่านั้น แล้ววันที่ 28 ผมก็ต้องไปสอบที่โรงเรียนอื่นที่ไม่ใช่โรงเรียนเดียวกัน แล้วก็วันจันทร์เดือนนี้แหละ ผมก็จะได้ไปทัศนศึกษา ก็มีแค่นี้ละ บาย